ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกองค์นะครับพี่ปินเพื่อน ครับผมเป็นพระรอด วัดมหาวันนะครับพี่ปินเพื่อน วัดมหาวันจังหวัดลำพูนนะครับเป็นพระดินนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ปินเพื่อน มวลสารก็ดูเก่านะครับเนื้อหามวลสารก็ดูเก่านะครับหลังตาปั๊มนะครับปั๊มชื่อวัดมหาวัน นะครับนี่ครับ หลังตาปั๊มวัดมหาวันแต่ไม่ทราบปีพศนะครับพี่พินเพื่อนต้องขออภัยด้วย นะครับ ผมไปค้นดูแล้วไม่เจอนะครับไม่เจอว่าสร้างปีไหน นะครับพี่พินเพื่อนครับนี่ครับ ก็ดูเก่านะครับพี่น้องครับ ดูเนื้อหามวลสารก็ดูเก่านะครับ น่าจะสร้างหลายสิบปีผ่านมานะครับพี่พินเพื่อนแต่คงจะไม่ใช่กรุนะครับผม <laughs> ไม่ใช่พระกรุพระกรุไม่มีตาปั๊มนะครับ พระตั้ง 1,200 กว่าปีนะครับจะมี ตาปั๊มคงจะไม่ใช่นะครับพี่พินเพื่อนยุคของจามเทวีนะครับผมนะครับคงไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นพระ ก็ต้องถอดแบบพิมพ์มาจาก กรุ นะครับผมกรุ ในยุคของสมัยพระจามเทวีนะครับอายุก็ประมาณ 1,200 กว่าปีนะครับผม นะครับแต่องค์นี้แท้เดิมจากวัดแน่นอนนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับพระเนื้อดินแต่ไม่ทราบว่าสร้างปีอะไรแค่นั้นเองนะครับแต่ดูเนื้อหามวลสารแล้วเก่านะครับพี่บินเพื่อน คงจะไม่ใช่ เมื่อ10 กว่าปี 20 ปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับมาดูเนื้อหามวลสาร นะครับพี่บินเพื่อนดูครับ ดูความเก่าเป็นพระเนื้อดินนะครับคงจะมีมวลสารหลายๆอย่างนะครับเพื่ออาจจะมีแร่เหล็กไหล แร่เหล็กน้ำพี หรือว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับหรือว่าว่านนะครับหลายๆชนิดมาผสมอยู่ในองค์พระเพราะว่าดูเนื้อแล้วออก ดูการงอกของ นะครับของเนื้อหามวลสารบ่งบอกถึงความเก่านะครับผมการงอกปกคลุมพื้นผิว เนื้อพระนะครับพี่น้องครับก็คือ เหมือนกับคล้ายๆกับเม็ดมวลสารงอกผุดขึ้นมานะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ นะครับพี่น้องแต่ไม่ถึงกับเป็นแคลไซต์นะครับผมถ้าแคลไซต์ต้องอายุประมาณ100 กว่าปีขึ้นเหมือนกับสมเด็จนะครับพี่วินเพื่อน นะครับดูความซีดความจางนะครับผมความซีด ของเนื้อพระนะครับ บ่งบอกว่าพระองค์นี้น่าจะอยู่หลายสิบปีนะครับน่าจะสร้างมาแล้วไม่ต่ำกว่า ผมว่าน่าจะหลายสิบปีแหละนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นพุทธศิลป์ เหมือนกับนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ นั่งขัดสมาธิเพชรพิมพ์ทรงปางมารวิชัยนะครับก็ถอดพิมพ์มา จากพระ กรุนะครับผมกุมหาวันหรือว่ากุลำพูน นะครับ ซึ่งมีอายุพันกว่าปีนะครับดูความคมชัดนะครับความคมชัด นะครับพี่น้องครับ ก็มีการงอกนะครับผมการงอกของมวลสารนะครับผุดขึ้นมานะครับก็มีความเก่าดีนะครับพี่วินเพื่อนเป็นพระเนื้อดิน ส่วนด้านข้างก็เหมือนกับมีรอย เหมือนกับเป็นตะเข็บนะครับแต่ไม่ใช่ตะเข็บหรอกครับเป็นการถอดแม่พิมพ์ ถอดออกมาก็จะเป็นรอยอย่างนี้ครับ นี่ครับ เป็นรอยเป็นแบบเสี้ยนๆอย่างนี้ครับเป็นเส้นๆวิ่งรอบขอบเห็นไหมครับ ด้านนี้ก็มีนะครับด้านนี้ก็มี นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นร่องอย่างนี้ เหมือนกับเป็นเส้นขอบแม่พิมพ์นะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อวัดมหาวัน นะครับพี่วินเพื่อน นี่ครับวัดมหาวัน ท่านใดทราบว่าสร้างปีอะไร ช่วยบอกผมที นะ <laughs> ครับ ต้อง ช่วยบอกกันด้วยนะครับบางครั้งเราก็ไม่รู้จริงนะครับผมแต่เนื้อหามวลสารรู้นะครับว่ามีความเก่าหลายสิบปีแน่นอน นะครับเพียงแต่ว่าประวัติการสร้างอันนี้ทางแอดมินไม่ทราบจริงๆ นะครับหยิบได้องค์ไหนก็มาทำเลยมา ลงคลิปเลยนะครับเห็นไหมครับดูวัดมหาวัน อยู่ในช่องเห็นไหมครับอยู่ในร่องลึกๆนะครับจะมีการงอกของมวลสารนะครับขึ้นประปราย แล้วก็มีสีซีดนะครับสีซีด สีออก น้ำตาลเข้มๆนะครับก็แสดงว่าพระองค์นี้หลายสิบปีผ่านมาแล้ว นะครับพี่บินเพื่อนครับนี่ครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับผม เห็นไหมครับดูความเก่านะครับผมก็ถือว่าเก่านะครับนี่ครับ นี่ครับบางจุดก็จะมีการ แตกลานนะครับ มีการแตกลาน แต่ไม่แตกเยอะนะครับมีเหมือนกับแตก เหมือนกับพระสมเด็จแหละครับบางจุดก็จะมีการแตกลาน บางจุดก็จะเป็น เหมือนกับรอยอะไรล่ะ รอย สังขยาหรือว่ารอยปูไต่นะครับ เห็นไหมครับจะเป็น ที่สูงพื้นที่สูงกับต่ำจะทับซ้อนกันไป ก็ดูเป็นธรรมชาติดีดูคลาสสิกดีนะครับพี่น้องครับพระองค์นี้ นะครับพี่บินเพื่อน นี่ครับ โอ้โห ดูเข้มขลังนะครับพระรอดลำพูน ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่หายากนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ทราบ ปีสร้างอะไรสร้างปีอะไรเท่านั้นเอง นะครับดูความเก่า ถ้าเป็นเนื้อโลหะในสนิมนะครับเนี่ยที่เห็นด้านหน้าคือสนิมนะครับพี่บินเพื่อน นี่ครับ ผมว่าน่าจะหลายสิบปีผ่านมานะครับพี่บินเพื่อนครับ นี่ครับ ดูความเก่านะครับไม่ใหม่เลยนะครับ ดูใต้ฐานนะครับเนี่ย เหมือนกับเป็นรอยนิ้วมือกดนะครับ นี่ครับเหมือนกับรอยนิ้วมือกด เจาะตอนจะถอดออกมาจากแม่พิมพ์นะครับ สวยงามนะครับนี่ตรงนี้เป็นเสี้ยนเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เป็นร่องนะครับพี่เพื่อนตรงด้านข้าง เป็นร่องแบบนี้ ร่องลึกด้วยนะครับพี่เพื่อนครับดูธรรมชาติ ดูเนื้อหามวลสารแล้วเก่านะครับพี่น้องครับแต่ผมไม่ทราบจำนวนปีสร้างเท่านั้นเองนะครับ ไม่ทราบว่าสร้างปีอะไรแค่นั้นเอง แต่ดูเป็นธรรมชาติเก่านะครับ พระ น่าจะหลายสิบปีแล้วล่ะ ตามที่ดูมานะครับการเกิด การงอกของเนื้อหามวลสาร ผมว่าน่าจะมีเนื้อ ผสมของว่านด้วยนะครับมีส่วนผสมของเนื้อว่านด้วยนะครับพี่น้องครับ ไม่เฉพาะดินอย่างเดียวนะครับพี่น้องเผื่อมีแร่เหล็กด้วย เราจะมาทำการ ทดสอบด้วยแม่เหล็กนะครับว่าจะติดหรือเปล่า พี่น้องครับ เพราะว่าเชื่อกันว่าพระรอดลำพูนนี้ไม่ว่าจะสร้าง ยุคไม่ทันหรอกครับไม่ทันยุคของพระจามเทวีหรอก แต่เชื่อกันว่า มีส่วนผสมของแร่เหล็กหรือว่ามวลสารเก่าของพระกรุ วัดมหาวันนะครับพี่น้องครับกรุลำพูนนะครับพี่น้องครับเชื่อกันว่ามีส่วนผสมของแร่เหล็กด้วย ไม่ว่าจะเป็น เหล็กน้ำพีนะครับส่วนมากก็คือเหล็กน้ำพีบางท่านก็บอกว่าเป็นแร่เหล็กไหล นะครับแร่เหล็กไหลแต่ผมว่าน่าจะเป็นแร่เหล็กน้ำพีมีส่วนผสมด้วยนะครับพี่น้องครับ เราจะมาทำการทดสอบดูดแม่เหล็กก่อน ขออนุญาตเด้อปูเด้อ นะครับ ติดนะครับ ติดแต่ไม่แรงครับไม่ติดแรง นะครับติดจนผ้าขยับไหมครับเนี่ย นะครับ แต่ไม่ติดแรงครับพี่น้องครับ เอาถือว่าติดนะครับมาดูด้านหลังกัน โอ้ด้านหลังติดแรงนะครับพี่น้อง นี่ครับ ติดจนห้อยมาเลยครับ <laughs> ติดจนห้อยขึ้นมาเลยครับ นะครับติดจนพระห้อยขึ้นมาเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับติดแรงครับด้านหลังติดแรงมาก ก็แสดงว่ามี ธาตุกายสิทธิ์ผสมด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนนี่ครับ ทางวัดอาจจะ ตอนพีมวลสารอาจจะมีส่วนผสมของแร่เหล็ก นะครับเห็นไหมครับติดจนพระลอย นะครับพระลอยยกขึ้นเลยครับ โอ้ ก็แสดงว่ามีแร่เหล็กแน่นอนนะครับพี่น้องครับ มีแร่เหล็กไม่เหล็กไหลก็เหล็กน้ำพีนะครับผมว่า นะครับ ใต้ฐานก็ติดแต่ด้านหลังติดแรงมาก นี่ครับ ติดนะครับด้านหน้าก็ติดแต่ไม่แรงเท่าด้านหลัง นี่ครับพุทธศิลป์สวยงามมากนะครับใครมีก็สะสมไว้นะครับผมถ้ามีหลายองค์ก็แบ่งเพื่อนมั่งนะครับพี่วินเพื่อนผมมีองค์เดียวครับรุ่นนี้ แต่รุ่น ที่ทันนะครับผมที่ทัน ยุคของพระจามเทวีนะครับผมมีอยู่หนึ่งองค์นะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาลงให้พี่เพื่อนๆรับชมกัน องค์นั้นผมได้มาสีผิวก็เหมือนกันนี่แหละครับ สีผิวเหมือนกันเลยโทนสีเหมือนกัน แต่จะเข้มกว่านี้นิดนึงนะครับพี่น้องครับ องค์นั้นผมได้มาจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับได้แลกเปลี่ยนกันมา แลกเปลี่ยนแล้วก็ เช่าหากันมานะครับท่านเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้เมตตาให้ผมมาหนึ่งองค์ นะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาลงให้พี่เพื่อนรับชมกันองค์นั้นทันนะครับเป็นพระกรุ นะครับผมอายุไม่ต่ำกว่า 1,200 ปีแต่อันนี้เป็นองค์นี้เป็นพระใหม่นะครับผมพระใหม่แต่ไม่ใหม่นะครับ สร้างหลังจากนั้นมาแน่นอนนะครับพี่น้องครับมีตาวัดด้วย วัดมหาวันน่าจะหลายสิบปีนะครับพี่เพื่อนท่านใดทราบว่าสร้างปีอะไรช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับพี่น้อง ครับเอาละครับสุดท้ายขอ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมพระรอดลำพูนนะครับจงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง EP นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ